สายบันเทิงครัวน้าราม น้าราม น้ารามจะแก๋งหน่อไม้ใส่กบ ต้มเอาน้ำ ต้มเอาน้ำมันขว้าง น้ำก่อน น้ำหืนมัน อันนี้น้ำผักยะนาง เอาน้ำนี้ไปทิ้ง เดี๋ยวเฮาเอาใจ๊น้ำผักยะนางนี่เป๋นน้ำแก๋ง <coughs> น้ำพริกมันก็จะมีพริก พริกดิบ พริกหนุ่ม แล้วก็กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ แล้วก็ป๋าฮ้าน้าราม แค่นี้ครับ เอาน้ำมันไปทิ้งละ น้ำผักยะนางไปน้ำแก๋งครับ เอาน้ำหืนมันขว้าง มาใส่เลยอันนี้ เนี่ย เขียวอมหุ่มเหมาะจัง น้ำผักยะนาง อัดไฟเต็มที่เลยครับ อัดไฟเต็มที่เลย ก็นี่ก็มาต๋ำน้ำพริกครับ ทั้งหมดทั้งมวลตี้ผมกล่าวตะกี้นะ มีพริก กระเทียม แล้วก็หอมแดง ตะไคร้ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเอาไปต๋ำครับ ต๋ำเรียบร้อยก็ต๋ำด้วยป๋าฮ้า แก๋งน้ารามจะใส่กบด้วยนะครับ กบก็เอามาอบเหียก่อน อบมันแหมๆ มา ต๋ำน้ำพริกครับ ต๋ำน้ำพริกเรียกก็เอาฮ้าลงไปเลย 1 ช้อนตวง สวกปุ้นสวกเพ่ปอครับ ฮ้ามันเหลวอยู่ละ แน่ ปอ
บ้านปง หมู่ 4 ตำบลห้วยม้า อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ได้ที่ 085 624 1345
โอ้โห ลืมปิดโทรศัพท์ โอ้ หน้าจอมืดแท้กำ อ่ะ กำนี้ก็มาผ่อกบครับ หมากฮ้ายหมากดีก็ปอ เอาละครับ กบเฮาก็จะใส่สองตั๋วปอละ อื้อหือ สุกเหมาะตรงนี้ โอ้โห มันติด อ่ะ เฮาจะใส่กบสองตั๋วเอาละครับ เฮาก็เอามากกเป๋นชิ้นเป๋นชิ้น ฉีกอีกแล้วนะ เฮากกเอา แล้วก็เอากบใส่ไปตวยหน่อไม้เลย อ้าว เอาละครับ เปิดแฟลชปั๊บ กบตี้เฮาอบมาเรียบร้อยละ กบ เอากบใส่ลงไปเลย น้ำพริกตี้เฮาต๋ำครับ คนใส่ไปเลย ตี๋หื้อแตกๆ แกงหน่อไม้ใส่กบ กบย่างหอมเซาะ บ่ย่างเฮาอบเอา หีบหน่อไม้ขบใส่ขากบปาด มันได้เหมาะ <laughs> ล้างครกใส่ไปเลย ทำนี่ ใก้จะปดบ่าเดี่ยวเฮาก็เอาผักละครับ เอาผักละเข้าอ่อยแหน้อย หอมแย้อ่อยแหน้อย เรียบร้อย ครัวน้าราม น้าราม อ้าว สุกแล้วครับ สุกแล้วก็เอาผักละ หอมแย้ลงไปแล้วครับ อ่อยผักละ อ่อยหอมแย้หน่อย เรียบร้อย แกงหน่อไม้ ฝีมือน้าราม แกงใส่กบ สูตรใผสูตรมันครับ ครัวน้าราม น้าราม อ้าว ใก้จะปดละ ผักกู่นกตบท้ายครับ ผักละสุกก็สุกอะครับ หอมหอม อ่ะ ปอแล้วครับ ปิดแก๊สเลย เรียบร้อย ตักใส่ถ้วยไปเสิร์ฟ ปับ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  อ้าว เรียบร้อย ยกไปเสิร์ฟเลย แกงหน่อไม้ใส่กบ ได้สองถ้วยตุ้ยๆ แล้วก็มีป๋าดุก ดุกปิ้ง ยกไปเสิร์ฟแล้วครับ โห เหลือกบไปแหมสองตั๋วกั๋น ดู โอ้โห ธัมโมสังโฆ ไป ยกไปเสิร์ฟ ครัวน้าราม น้าราม ว้าว แกงหน่อไม้ใส่กบ ปะ เออ ฮ้อนไป ฮ้อนบดวันนี้ วันแดดเนาะ ธัมโมสังโฆ บอนสีน้าราม ปุ๊ศูนย์บุญ <laughs> จดแกงหน่อไม้ใส่กบเหียละ เออ แผ่มาเด็ดๆ กิ๋นบ่ก่อนเนาะ ปั้นข้าวแน่นๆ อร่อย อร่อยมาก นี่มีจอมืดหน้อยกี้ ลืมสต็อป ลืมสต็อปแล้วเอาวางบนเขียงมืดคือ เอาเด้อ เอาเด้อ อร่อย ปลาดุกปิ้งก็มี ขอไข่เนาะ ไข่เต็มต๊อง บ่กิ๋นจ้ะ กิ๋นกับแกงหน่อไม้กั๋น <laughs> ซื้อปลาดุกมาก่อนละ แต่อยากกิ๋นแกงหน่อไม้ บ่ได้หีบน้ำหีบต๋าเลย ครัวน้าราม น้าราม